ข้อ 91 ฎีกาติกานิบาตอังคุตตรนิกายว่าบิดาและละยุคแห่งปิตามหะเหล่านั้นชื่อว่าปิตามหายุคเหตุนั้นบัณฑิตพึงเห็นเนื้อความในคำนั้นอย่างนี้ว่าจนกระทั่งยุคแห่งปิตามหะคือคู่แห่งปิตามหะที่7แต่พระอัฏฐาจารย์ไม่ถือเอาคู่จึงกล่าวไว้ในอรรถกถาว่ายุคันติอายุปมานังวุจติท่านแสดงความที่ยุคศัพท์เป็นศัพท์อันหาประโยชน์มิได้ว่าปิตามหะเท่านั้นชื่อว่าปิตามหายุคอันหนึ่งปุริสศัพท์ในบทว่าปุพพปุริสานั่นละย่อมสำเร็จเนื้อความอย่างนี้แล ฎีกาปัญจกนิบาตอังคุตตรนิกายว่าบิดาและละเพราะเหตุนั้นบัณฑิตพึงเห็นเนื้อความในคำนั้นอย่างนี้ว่าบิดาและละจนกระทั่งละคู่แห่งปิตามหะที่7โดยอธิบายอย่างนี้แลแม้มาตามหะวงเล็บย่ายายท่านก็ถือเอาด้วยปิตามหาศัพท์นั่นเองในอรรถกถามาตามหาศัพท์นั้นท่านไม่ได้ยกขึ้นแสดงไว้แผนกหนึ่งก็ยุคศัพท์ในบทว่าปิตามหายุคานั้นบัณฑิตพึงเห็นโดยเอกเสสนัยว่าคู่และคู่ชื่อว่ายุคาโดยอธิบายอย่างนี้แลละพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงถือเอาด้วยปิตามหาศัพท์นั่นแลอันหนึ่งปุริสศัพท์ในบทว่าปุพพปุริสานั่นละย่อมสำเร็จเนื้อความอย่างนี้แล